สวัสดีค่ะ เข้าครัวกันอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาทำคั่วกลิ้งหอยกันค่ะ วันนี้จะทำรสชาติเผ็ดจัดจ้านนะคะ สูตรนี้ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ รับรองความอร่อยสำหรับคนที่ชอบคั่วกลิ้งกันเลยล่ะค่ะ ส่วนผสมเครื่องปรุงตามนี้เลยค่ะ ไปเริ่มกันเลย ใส่น้ำมัน ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็พริกแกงซึ่งเราโขลกกับกะปิเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เติมน้ำลงไปสักเล็กน้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพริกแกงซื้อมาเขาปรุงรสมาเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องปรุงเยอะนะคะทุกคน ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ เติมน้ำลงไปอีกหน่อยค่ะ วันนี้เราทำเยอะเพราะฉะนั้นพริกแกงเราจะเยอะสักนิดนึง เมื่อเดือดแล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปพริกแดงนะคะ ใบมะกรูดใส่ไปเลย ต่อด้วยหอยนะคะ หอยเราลวกมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรเด็ดของเรานะคะ วันนี้เราจะผัดแบบแห้งๆ แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปด้วย รสชาติก็จะหอมตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เติมเกลือป่นน้ำตาลทรายแดงใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะทุกคน หอมมากเลยค่ะ รสชาติเผ็ดจัดจ้านนะคะ ถ้าต้องการเพิ่มความเผ็ดใส่พริกไทยสดลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจนแห้งนะคะ เราจะกินกันแบบแห้งๆค่ะทุกคน นี่เป็นยังไงคะ เรียบร้อย น่าทานมากๆเลยค่ะ เทลงจานพร้อมเสิร์ฟกันเลย เป็นยังไงคะทุกคน วันนี้เราทำแกงคั่วกลิ้งหอยก็น่ากินเหมือนกันนะคะทุกคน ลองไปทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ จะนำคลิปดีๆมาฝากเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ